วันนี้ขอเสนอสื่อธรรมมือเพื่อน้อง ตอน พรหมวิหารสี่ พรหมวิหารสี่เป็นหลักธรรมเพื่อให้เราใช้ชีวิตอยู่กับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข สงบ ร่มเย็น เหมือนดังเช่นพระพรหม การกำเนิดพระพรหมในพระพุทธศาสนา สืบเนื่องมาจากการที่มนุษย์ เทวดา ฤๅษี ชีพราหมณ์ พระภิกษุสามเณร พระราชา ผู้มีจิตบริสุทธิ์และมีความเพียรกล้าศรัทธา ปรารถนาการหลุดพ้นจากกิเลส ความโลภ ความโกรธ และความหลงให้หมดสิ้นไป จึงตั้งใจบำเพ็ญภาวนาวิปัสสนากรรมฐานอย่างสม่ำเสมอ จนสำเร็จฌานในขั้นต่างๆ ตามอำนาจแห่งฌานขั้นต่างๆที่ได้บรรลุก่อนจะไปพระนิพพานนั้น จะนำตนเมื่อตายไปจากโลกมนุษย์แล้ว ไปเกิดยังเทวโลก และพรหมโลก ครั้งเมื่อไปเกิดยังพรหมโลกแล้ว จะไม่มีความเดือดร้อนใดๆ ไม่ต้องต่อสู้กับโลกภายนอก ไม่ต้องขับถ่าย มีแต่ความสุขสบาย เสวยพรหมสมบัติ วิมานทิพย์ ปราสาททิพย์ กายทิพย์ หูทิพย์ ตาทิพย์ อาหารทิพย์ เป็นเวลานานแสนนานตราบจนกว่าจะสิ้นอายุขัยของพระพรหม ในพรหมโลก สรีระร่างกายของพระพรหมเป็นรูปทิพย์ที่สง่างาม มีสีหน้า แปดกร งดงาม มีรัศมีกายรุ่งโรจน์ประภัสสร เจิดจ้างดงามยิ่งกว่าแสงพระอาทิตย์และแสงพระจันทร์ ดังนั้นพระพุทธเจ้าทรงพระเมตตาให้มนุษย์ได้มีแนวทางธรรมปฏิบัติ โดยมีพระพรหมเป็นแบบอย่างของผู้ที่ปกครอง และการอยู่ร่วมกับผู้อื่น